อ่ะคลิปนี้นะฉันขอเป็นทางการกับคุณหน่อยนะอีกพวกชุดรัฐบาลทารกนะคุณจะคิดปฏิวัติสยามคุณทำไม่ได้ค่ะคุณทำไม่ได้ค่ะพฤติกรรมของคุณตอนนี้มันไม่ต่างกับการในยะในใจของคุณที่คุณคิดจะปฏิวัติสยามคุณคิดย้อนไปจนถึง2475คุณจะทำอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้และให้มันมาจบที่รุ่นนี้คุณทำไม่ได้ค่ะทุกเรื่องราวฉันย้ำเลยทุกเรื่องราวของคุณตั้งแต่ปฏิรูปสถาบันตั้งแต่ยกเลิกมาตรา112ตั้งแต่อยากจะแก้ไขมาตรา112จนนำพาซึ่งการเลือกตั้งจบไปแล้วคุณได้เสียงข้างมากคุณก็ยังจะคิดที่จะเปลี่ยนวันชาติคุณคิดที่จะคุกคามทางศาสนาคุณคิดที่จะยกเลิกการเกณฑ์ทหารคุณทำทุกอย่างที่จะยุ่งเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติพฤติกรรมของคุณฉันพูดเลยนะว่าคุณคือคณะรัฐบาลทารกถ้าจัดตั้งได้นะและคิดจะปฏิวัติ สยามคำนี้จะขอนำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งเลยคุณมันพวกตะกะป่วยๆการบ้านการเมืองเศรษฐกิจปากท้องทำไม่เป็นพอถึงเวลาจวนตัวคนนึงพูดอย่างคนนี้พูดอย่างหัวหน้าพรรคออกเอาหน้าเบ้าหน้าออกมาโชว์พูดอย่างหนึ่งพวกคุณมันคณะทั้งคณะพูดไม่ตรงสักอย่างและอีช่องอีช่ออะไรที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับขบวนการเลือกตั้งเลยก็เป็นลูกเห็บลูกหาบคอยทิ่มแทงหัวใจของปวงชนชาวไทยที่อะไรที่เกี่ยวกับความจงรักภักดีอีกพวกคุณทำหมดฮะคุณเป็นหัวหน้าพรรคทำไมคุณไม่ตรวจสอบไอ้โลมพูดอย่างไอ้ช่อพูดอย่างไอ้โลดพูดอย่างไอ้ทอนรออะไรไอ้บุตรเซาซีอะไรที่ฉันพูดมาทั้งหมดอีเจี๊ยบคอยแทรกแซงอะไรพวกคุณแยกย้ายกันทำงานคุณอย่าล้อเล่นค่ะฉันเตือนคุณเสมอว่าคุณอย่าล้อเล่นกับความจงรักภักดีของคนไทยทั้งประเทศและฉันบอกประธานสภาคุณก็ไม่ได้หรอกวุฒิภาวะคุณไม่มีสมองคุณมันไม่สั่งการที่จะนำพาให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองสมองพวกคุณรวมกันมีแต่เรื่องคุกคามความมั่นคงของประเทศสมองพวกคุณรวมกันมีแต่ยุยงปลุกปั่นให้เยาวชนคิดไม่ดีกับสถาบันคิดก้าวร้าวกับครอบครัวคิดไม่รู้จักบุญคุณพ่อแม่สมองคุณยุยงให้เยาวชนคิดที่จะทำอะไรก็ได้ที่เสรีภาพบนความไม่ถูกต้องของประชาชนประเทศไทยมีอารยธรรมมีวัฒนธรรมคุณจะมาสิทธิภาพเสรีภาพพาราดอนภาพแบบไม่แคร์สังคมไม่แคร์สายตาไม่ทำตามวัฒนธรรมไม่แคร์อารยธรรมไม่ทำในแบบแผนที่ถูกต้องไม่มีกฎระเบียบคุณทำไม่ได้ค่ะย้ำนะคะคุณทำไม่ได้คุณตั้งใหม่ตั้งใจใหม่คิดใหม่ว่าคุณควรจะปรับปรุงพฤติกรรมมันสมองคุณยังไงถ้าคิดไม่ได้คุณ get out ออกไปจากประเทศไทยออกไปจากโสตประสาทของคนที่เขาจงรักภักดีเลยค่ะมันรำคาญถึงสี่ขีดสุดแล้วคุณดูปากฉันชัดๆนะมันรำคาญพวกคุณถึงขีดสุดแล้วไอ้พวกปฏิวัติสยามจอมปลอม